กวางเดอะเฟซเผยภาพเบื้องหลังบี้กุ๊บกิ๊บขณะยืนให้สัมภาษณ์ถือเป็นอีกครอบครัวคนดังที่น่ารักสำหรับครอบครัวของบี้ธรรศภาคย์และกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ที่ล่าสุดได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหลังจากที่หนุ่มบี้เดินทางกลับจากไปทำงานที่ประเทศจีนและถือโอกาสพบกับพี่ๆสื่อมวลชนในรอบปีเพื่ออัปเดตชีวิตกันสักหน่อยแต่งานนี้นอกจากความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวซีของบี้กุ๊บกิ๊บแล้วดูเหมือนเรื่องความต่างของส่วนสูงของบี้และกุ๊บกิ๊บก็จะกลายเป็นอีกเรื่องที่โดนแซวไม่น้อยเช่นกันโดยเฉพาะเพื่อนดาราอย่างกวางเดอะเฟสที่ขออัพภาพเบื้องหลังแซวคู่นี้ขณะยืนให้สัมภาษณ์กับสื่อจะเห็นว่าสาวกุ๊บกิ๊บนอกจากจะต้องยืนบนโต๊ะเล็กๆแล้วยังต้องเขย่งอีกด้วยขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ